อันนี้เป็นมิติใหม่แห่งการอัดคลิปนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ วันนี้เจอกับ JibJib channel นะครับ วันนี้จะมาหาเงินนะครับ สอนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นก่อนนะครับ นี่กดเข้าไป แต่อันนี้จะเป็นการแนะนำนะครับ ก็มาเล่นกันนะครับ ผมอยากให้ดูนะครับว่าเงินมันเข้าเลยนะครับ เข้าจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งผมตอนเล่นครั้งแรกผมก็ตกใจนิดนึงนะครับว่ามันโอนเข้าเลยเหรอ ผมจะให้ดูนะครับ ผมเพิ่งสมัครไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มียอดเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาแบบตกใจอะ เล่นปุ๊บแล้วก็ได้เงินเลยนะครับ ผมยังอาจจะคลิกให้ดูหนึ่งอันนะครับ แล้วเขาก็จะพาเราไปดูโฆษณานะครับ ถ้าแบบนี้ก็ยังไม่ต้องเล่นก่อนนะครับ ผู้หญิงคนนี้ <laughs> ก็น่าจะทราบกันดีนะครับ เดี๋ยวรอโฆษณาจบนะครับ ผมอยากให้เห็นว่าเงินเข้าเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่คือประวัติรายการใน True Wallet ของผมนะครับ จะเป็นการโอนเข้ามาของ Player Max นะครับ Player Max จะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่ยอดเริ่มเล่นนะครับ จุดศูนย์สอง จุดหนึ่งห้า จุดศูนย์หนึ่ง จุดศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดนะครับ ก็เล่นไปแล้วก็เขาก็บอกว่าให้กรอกเบอร์โทรศัพท์นะ เป็นการกรอกครั้งเดียวนะครับ กรอกเบอร์โทรของ True Wallet นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เล่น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  แล้วเขาก็มีคำขึ้นว่าให้ถอนนะครับ ก็กดถอนแล้วก็เด้งเข้ามาเป็นเงินเข้า Wallet ของเราเลยนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันก็เลยลองเล่นไปนะครับ เนี่ยฮะเขาก็จะมีแสดงความยินดีนะครับ รับรางวัลนะครับ นี่นะฮะ รับรางวัลนะครับ แต่โฆษณาจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูไปเรื่อยๆนะครับกดพลาดนะครับ เครื่องผมช้าด้วยนะ นี่นะครับ มาในส่วนของการหมุนนะครับ ก็จะมีโฆษณาให้นะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการปามีดให้โดนผลไม้นะครับ ก็จะบอกว่าวันนี้นะครับบันทึกแบบนี้นะครับ ผมบันทึกจากมือถือสองเครื่องแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นการแนะนำแบบนี้ไม่ได้เป็นมิติใหม่แห่งการแนะนำรายการแต่อย่างใดนะครับ ก็เพราะว่าเครื่องผมนะครับ เกมนี้นะครับสามารถเล่นได้ใน Android นะครับ ซึ่ง Android เนี่ย ผมมีแต่เครื่องผมไม่มีซิมนะครับ แล้วก็ความจุไม่เยอะพอนะครับ แล้วก็ที่ตลกไปกว่านั้นก็คือ ผมใช้ iOS เป็นเครื่องหลักนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมหมุนวงล้อมาแล้วนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เราไปดูกันนะครับ ผมได้มาอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาทนะครับ ผมจะกดรับรางวัล แล้วเขาบอกถอนนะครับ เขาก็บอกถอนเลยนะครับ ผมก็จะกดถอน ถอนได้สำเร็จ กรุณารอชำระเงินนะครับ ผมจะเล่นต่อไปนะครับ แล้วก็จะรอดูนะครับว่า พอกดถอนปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวตังก็จะมาเด้งเข้าเครื่องนี้ เด้งเข้าแล้วครับผม เห็นไหมฮะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาท ไวมากเลยนะครับ เล่นปุ๊บ ถอนให้แล้วก็เข้าเลยนะครับ ใครที่ชอบเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เชิญไว้ข้างล่างนะครับ คลิปนี้ชื่อว่าเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าชื่อเขาชื่อว่าอะไรนะครับ สนุกมากเลยครับ ผมจะพาไปนะครับ Knife Master นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Knife Master แล้วก็มีการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปดูในส่วนอื่นๆนะครับ ครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็นี่นะครับ เชิญเพื่อนถอนทันทีนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ แล้วก็น่าจะมี มีอะไรโชว์อีกไหมนะครับ ก็เราจะเชิญผ่านลิงก์ผ่านบล็อกผ่านอะไรได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับของผมนะครับ ดูแล้วเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็สมัครจากลิงก์ของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็มาจิ้มจิ้มกันนะครับ สนุกครับสนุกเล่นฆ่าเวลาหลังจากเรารอแบบสอบถามหรือว่าช่วงว่างนะครับ เป็นการหาเงินเข้า True Wallet อีกอย่างหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ถึงจะไม่เยอะนะครับ แต่ก็เป็นรายได้ของเรานะครับ หมุนอีกแล้วนะครับ รอตังเข้าอีกแล้วแบบนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ กับคลิปใหม่นะครับ วันนี้มานำเสนอให้เพียงเท่านี้นะครับ กับ Knife Master นะครับ สวัสดีครับ